สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ แต่ว่าตอนนี้เอ็มไม่ได้อยู่กรุงเทพนะคะ เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จังหวัดอ่าชุมพรค่ะอำเภอทุ่งตะโกค่ะ
ชุม หาชุมพรนะคะมาส่งมอบรถนะคะ
ใช่ค่ะ
New Harrier นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Full Option สดๆ ค่ะ เป็นรุ่น Z Leather Package นะคะ นี่เลยค่ะ สุดหล่อเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าท่านเจ้าของเป็นใครค่ะ นี่เลยนี่เลยสุดหล่อนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยนะคะสำหรับรุ่น Z Leather Package นะคะที่ Full Option สุดๆนะคะเดี๋ยวคำว่า Full Option สุดๆเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอพาชมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่แผงทุเรียนนะคะสินิตาค่ะ นู่นเลยเนี่ยท่านเจ้าของค่ะ ค่ะแผงทุเรียนนะคะสินิตาค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเชิญมาข้างหน้ากันอีกรอบหนึ่ง สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองพัน นะคะเบนซินล้วนนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะซึ่งเป็นแรงม้าใหม่นะคะ สีขาวค่ะงดงามมากนะคะค่ะ ชมด้านหน้าเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ ทุกทิศทั่วไทยนะคะเอและทีมงานดูแลทั่วถึงค่ะไปทุกที่ที่มีทางนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชุมพรค่ะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปโผล่กันอยู่ที่หาดใหญ่นะคะค่ะนี่เลยเชิญลง คันนี้แม็กก็จะได้เป็นแม็กตัวท็อปเลยนะคะค่ะถ้ารุ่นนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับตัว Harrier เอให้ข้อมูลไว้นิดนึงนะคะว่ามันมีหลายรุ่นมากนะคะมีตั้งแต่รุ่น S รุ่น G นะคะแล้วก็แยกย่อยออกมาเป็น G Leather Package และมาถ้าตัวท็อปสุดที่มีซันรูฟจะต้องเป็นรุ่น Z เท่านั้นนะคะรุ่น Z ก็จะมีรุ่น Z ธรรมดาและรุ่น Z Leather Package สำหรับเครื่องยนต์ของตัว New Harrier มีอยู่สองเครื่องนั่นคือเครื่อง สองพันห้าร้อย Hybrid และเป็นเครื่อง สองพัน นะคะตัวนี้นะคะ ก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะคะว่าชอบเครื่องแบบไหนค่ะค่ะสำหรับคันนี้ก็คือท็อปสุดแล้วนะคะคือ Z Z ธรรมดามันจะมี Z ธรรมดาที่มีสลูปและ Z Leather Package นะคะคือแตกต่างกันในเรื่องของเบาะหนังแท้นะคะถ้า Z Leather Package คือหนังแท้ทั้งคันแต่ถ้าเป็น Z ธรรมดาคือเป็นเบาะหนังผสมผ้าค่ะค่ะราคาต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทสำหรับรุ่นถ้าตัวนี้ตัว Z Leather Package จะแพงกว่าตัว Z ธรรมดา หนึ่งแสน บาทค่ะถอยลงเลยค่ะ ทิชชู เรียนเชิญคุณต้ากับมิสเตอร์ มิสเตอร์จางสวัสดีค่ะมิสเตอร์จาง come here <laughs> ฮะอายเหรอเชิญค่ะคุณต้าค่ะ ค่ะนี่นะคะคุณต้านะคะก็เป็นเจ้าของแผงทุเรียนนะคะสีนิตาค่ะค่ะมิสเตอร์จางไม่ออกเสือ
ไม่ค่ะเขาอาย
ไม่ใช่ไหมเขาอายใช่ไหมอ่าฮะค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะคุณต้าอันนี้ก็คือยังไม่เห็นรถตัวจริงเลย
ยังเลยค่ะ
อ่าเท่าที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ
สวยเนาะ สวยค่ะ
ค่ะอ่าแล้วทำไมถึงตัดสินใจโอนเงินจองแล้วก็นัดให้เรามาส่งเลยอะคะ
คือเราเชื่อใจทางคุณ เอ๋ค่ะเรามั่นใจในการบริการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากติดตามกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ประมาณน่าจะสองปีกว่า
สองปีกว่าแล้วนะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะก็
ค่ะ สวย
สำหรับคันนี้นะคะรู้ไหมคะว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยสำหรับตัว Full Option สุดๆพอได้ยินมาบ้างพอได้ยินจากใครคะคุณเอ๋
เออพอได้ยินมาบ้างค่ะ เออคุณเอ๋ ไลฟ์สดอะค่ะ <laughs> น่าน่าจะยังไม่ได้ขายกันเลยเราลองเออลองถามดู
ค่ะ ค่ะค่ะนะคะค่ะก็อันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าของเรานะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอจะมาอธิบายในเรื่องของออปชันกันให้อีฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นขออนุญาตยินดีต้อนรับก่อนเนาะอ่าละค่ะเชิญค่ะเชิญอ่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณต้ายืนตรงนี้อ่านะคะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณต้าเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import นะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด รับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยรวยรวยเฮงเฮงปังปังเลยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นเมื่อกี้ที่เอสัมภาษณ์มาบอกว่าเอ่อทำไมถึงตัดสินใจเลือก Harrier เพราะว่าตอนแรกดูระหว่าง Alphard แล้วก็ Harrier ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณต้าบอกว่าคือคุณต้ามีลูกคนนึง
ใช่ค่ะ
นะคะ เอาไว้รับส่ง
ใช่ค่ะส่วนละประประเด็นหลักคือเอาไว้รับส่งลูกชาย
ได้ความคล่องตัว
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ได้ความเป็นต้องบอกเลยว่าเป็นรถสไตล์ SUV ซึ่งได้ในเรื่องของความสูงและสมรรถนะและในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองที่ยอดเยี่ยมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคุณต้าเป็นไงเมื่อกี้เจอกันแล้วบอกว่าไม่
โอ้สวยมาก <laughs> คุณเอสวยมากเลย
<laughs> ดูไลฟ์ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ ไม่เหมือนค่ะไม่ค่อยเหมือนตัวจริงสวยมากเปรียวมาก
อ๋อ โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็กล้องมันอาจจะบวมๆหน่อยนะ เห็นบอกว่าหลายคนบอกว่าดูในกล้องแล้วดูเอ๋อ้วนๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
นิดนึงแต่ว่าตัวจริงเอ๊ะสวยมาก <laughs> ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณต้านะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเเรามาชม option กันดีกว่าเนาะคุณต้าเนาะที่ชุมพรเนี่ยช่วงนี้เอ่อน่าไม่หมดทุเรียนแล้วเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ทำเกี่ยวกับลงทุเรียน
ใช่ค่ะทุเรียนส่งออก
ค่ะ ทุเรียนส่งออกทีนี้ช่วงนี้หลาย
ค่ะ
ๆ คนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเราไม่สามารถที่จะเที่ยวต่างประเทศได้เนาะเรามาเชิญคนไทยนะคะ เที่ยวไทยกันดีกว่าค่ะ ไทยเที่ยวไทยพัฒนาเศรษฐกิจไทย ชุมพรมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างคะ
อืมอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะคะว่าไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวเท่าไหร่
อ๋อทำแต่งานค่ะ
ทำแต่งานค่ะพอหมดหน้าก็จะย้ายไปที่จันทบุรีอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออ๋อจะย้ายไปที่จันทบุรีนะคะค่ะ ก็สำหรับชุมพรนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าที่เที่ยวเอกก็มีที่ไหนบ้าง <laughs> เอาเพื่อนๆใครอยู่ชุมพรช่วยบอกหน่อยค่ะ มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้จริงๆอ่ะลูกค้าชุมพรเราเยอะจริงๆ ตอนแรกก็กะว่าจะไปเยี่ยม
ค่ะ
นะคะ แต่ด้วยเวลาจำกัดเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวส่งรถเสร็จปุ๊บเอกต้องเดินทางลงใต้เอ่อลงไปหาดใหญ่ต่อเลย เพราะว่าพรุ่งนี้มีนัดส่งมอบรถ Prado ด้วยนะคะสำหรับ New Prado สองพันยี่สิบเอ็ด คันแรกในประเทศไทยอีกเช่นกัน
อืม
นะวันนี้ก็เลยต้องขอขอโทษลูกค้าชาวชุมพรด้วยนะคะ ที่วันนี้เอ๋ไม่สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมได้จริงๆ เพราะเวลากระชั้นชิดนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ส่งรถที่หาดใหญ่เสร็จก็ต้องรีบตีกลับไปที่กรุงเทพต่อนะคะค่ะ
งานยุ่ง
ช่วงนี้คิวยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่โชว์รูมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่วันนี้เอกก็ไม่ได้ไปส่งรถด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าก็มีทีมงานมีพนักงานคอยดูแลกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอพาชมนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะก็ที่มาใหม่นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟนะคะ ตัวกันชนนะคะ ความรู้รม ความโค้งมนนะคะ แล้วก็เส้นนะคะ ตัวไรเส้นน่ะที่มีมากขึ้นนะคะทำให้ดูรถเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปเครื่อง สองพัน นะคะ สอง พันร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าของเดิมเนี่ยมันร้อยถ้าของเดิมเครื่องเก่าเครื่อง สองพัน มันจะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้า ตัวนี้เป็นตัวแรงม้าใหม่นะคะได้ได้มามากขึ้น ใช่ค่ะ ได้มามากขึ้นเอาล่ะค่ะชมค่ะนะคะมาด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และข้างในเนี่ยท็อปจริง เดี๋ยวเอเชิญขึ้นนั่งข้างบน ลองมาดูพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ไปทุกที่ที่มีทางเลยค่ะ เพราะทั้งชีวิตคือการเดินทางแท้ๆค่ะคุณเอ๋ค่ะ เอาละค่ะ คุณตามเชิญนั่งข้างนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือถ้า Z Leather Package นะคะ จะมาด้วยเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ ค่ะใช่ค่ะจะเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคัน
สวยค่ะ
สวยไหมคะข้างในดูพร้อมกันเลยนะคะค่ะอ่ะ คุณต้าลองนั่งเลยค่ะนะคะ แล้วก็นอกจากที่ว่าได้เบาะหนังแท้นะคะ รอบคันแล้วเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้า เพราะว่าอ่าถ้าปกติเบาะผ้าผสมหนังเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าแค่คนขับที่เดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องเครื่องเสียงค่ะ จะเป็น เจ บี แอล ค่ะ ตัวจอใหญ่เลยมาจากนอกนะคะ นี่คือตัวท็อปของเขานะคะอ่า เจ บี แอล แล้วลำโพงก็จะเป็น เจ บี แอล ด้วยเช่นกัน นี่ เนี่ยค่ะ ค่ะ นะคะ จะมี เจ บี แอล อยู่ เอ่อ กี่ชิ้นนะจำไม่ได้ <laughs> จำเก้าชิ้นนะอ้าจำได้ใช่ไหมดูที่เอไลท์ใช่ไหม <laughs> ค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของระบบ safety ความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาด้วยระบบอ่าอันนี้เป็นตัวก็เนี่ยค่ะกล้อง สามร้อย เจ๋งไหม เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆทำออกมาดีมาก ทำออกมาดีมากก็คือดูได้รอบคันเลยนะคะเนี่ยค่ะว่าเออรอบคันเนี่ยเราเป็นยังไงแล้วเราอยากจะดูเนี่ยเนี่ยมันยืดได้นะคะ เจ๋งอ่ะชอบชอบในเรื่องของกราฟิกตัวรถเนี่ยค่ะ body รถ เนี่ยเปลี่ยนสีรถได้ด้วยค่ะรถเราสีขาวเอาเปลี่ยนค่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างเอาเป็นว่า Harrier นะคะจะมีสีขาวนะคะอ่าสีบรอนซ์สีดำอ่าสีเทาสีแดง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
ทัชสกรีนด้วย
ใช่ touch screen ด้วยค่ะนะคะเราสามารถกดได้ค่ะ เนี่ยค่ะดูได้เลยรอบคันนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นพวงมาลัยร้อนนะคะพวงมาลัยอุ่นคือสมมุติว่ากรณีที่ขับรถนานๆนะคะตัวนี้พวงมาลัยอุ่นมีประโยชน์นะใครบอกว่าที่เราบ้านเราเมืองร้อนไม่มีประโยชน์หรอกจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากเวลากรณีที่เราขับรถนานๆนะคะแล้วมือเราเนี่ยจะโดนแอร์อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้มือชานะคะเรากดพวงมาลัยร้อนลงไปนะคะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายเลือดลมหมุนเวียนดีนะคะค่ะแล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะคะแล้วก็มาด้วยระบบ safety ความปลอดภัยก็คือจะมีระบบป้องกันการออกนอกเลนซึ่งตัวนี้มีประโยชน์นะคะ พร้อมด้วยระบบป้องป้องกันการชนนะคะด้านหน้านะคะแล้วก็ตัว speed limit speed limit ก็คือตั้ง cruise control แล้วก็สามารถที่จะ ตั้งระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะก็ไอตัวระบบป้องกันการเปลี่ยนเลนเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันปรับโค้งให้เราเองด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยใช้ได้อย่างมีประโยชน์เลยค่ะค่ะนะคะก็เอ่อ option นะคะมากมายแล้วก็ข้อสำคัญคือมีหลังคา อ่าคือรถนำเข้าทั้งทีเนาะ ขับนำเข้าทั้งทีมันก็ต้องมีสักหน่อยนะคะหลังคาใช่แล้วมันกว้างด้วยหลังคา panoramic roof แล้วก็ขอโทษนะคะตัวนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะคือในกรณีที่สมมุติว่าเราขับเนี่ยเราเปิดหลังคานะคะแล้วก็อยู่กลางแดดอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้แดดส่องลงมานะคะเราปรับให้มันเป็นเมื่อกี้นะคะอันนี้ปรับให้เป็นสีเข้มอยู่เห็นไหมคะ เนี่ยไม่แดดแดดจะไม่ลงแดดลงมาปุ๊บมันจะสะท้อนกลับขึ้นไปนะคะแต่ว่าเราอาจจะเห็นท้องฟ้าเนี่ยไม่ชัดเนาะทีนี้เราอยากเห็นท้องฟ้าชัดๆนะคะดูดงดูดาวดูนกดูอะไรก็ดูไปก็กดอย่างนี้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะเอาเพราะตัวนี้แหละ
เอาเพราะตรงนี้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันมีรุ่น Z อีกคันหนึ่งก็มีเหมือนกันค่ะมีเหมือนกันต่างกันแค่ไม่มีเบาะไฟฟ้าแต่ว่าถูกกว่ากันแสนหนึ่งราคาเริ่มต้นนะคะตัวนี้เอา Harrier เนี่ยมีตั้งแต่รุ่น S รุ่น G รุ่น Z นะคะก็ถ้ารุ่น S ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้า แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะสามสองเก้าค่ะ ค่ะนะคะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัว Z ธรรมดาถูกลงไปอีกแสนหนึ่งค่ะ
ค่ะสวยงาม
สวยค่ะเนี่ยเอชอบมากตรงนี้กิ๊บเก๋มากนะคะ ค่ะตรงไฟตรงนี้นะคะเห็นไหม
นี่ค่ะ
อ่านี่มืดละ มืด อ่ะแล้วเปิดอ่าสว่าง
ค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ค่ะ สวยนะคะ ก็อ่าแล้วก็นอกจากได้เรื่องของเบาะหนังแล้วนะคะตัว Z Leather Package จะได้ในเรื่องของเบาะร้อนเบาะเย็น ค่ะ คู่หน้า ค่ะ สวยเก๋ดีนะคะหน้าจอก็รู้สึกเอจะมีได้รีวิวไว้บ้างแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนเรื่องการใช้งานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะลองชมด้านหลังกันดีกว่า ต้องขอโทษจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าชาวชุมพรนะคะเพราะว่าวันนี้การเดินทางเราไม่สามารถแวะตรงไหนได้จริงๆเพราะว่าจากนี้ไปหาดใหญ่ก็น่าจะต้องมีประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เบาะหลังปรับได้ด้วยนะคะ บางคนบอกว่ารถ SUV รุ่นนั้นรุ่นนี้ปรับเอนไม่ได้แต่ว่าคันนี้สามารถปรับได้ค่ะ นะคะปกติเนี่ยมันจะตั้งอยู่อย่างนี้นะคะปรับได้ประมาณเนี่ยค่ะ ได้อีกหน่อยหนึ่ง step หนึ่ง ใช่ค่ะใช่ ค่ะแล้วก็มีแอร์หลัง ค่ะเดี๋ยวบอกเลยว่าขับขี่แล้วจะถูกใจเพราะว่ามันได้ในเรื่องทัศนวิสัยที่ดีและก็ได้ในเรื่องของเอ่อแรงม้าที่ดีวงเลี้ยวที่แคบนะคะถ้าสำหรับเหมาะสำหรับแบบว่าวิ่งแบบ รับลูกเงี้ยค่ะ แล้วลูกแค่คนเดียวด้วยตัวนี้จบเลย ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าแล้วก็มานี่เดี๋ยวเอบอกที่ซ่อนเงินมิสที่ซ่อนเงินมิสเตอร์จางมิสเตอร์จางอย่าดูนะ
เดี๋ยวรู้หมดค่ะคุณเอ
เดี๋ยวรู้หมด นั่งดูไลฟ์สดดีวะ <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะ มันจะเอชอบตรงที่ว่าคือรถญี่ปุ่นมันกระจุกกระจิกนะมันมีที่เก็บของเยอะข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะมีพวกตัวเก็บของอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นแม่แรง แล้วก็เนี่ยค่ะเครื่องเสียงซับวูฟเฟอร์ เป็นอ่าเอ่ออ่ะ เจ บี แอล อ่ะลำโพงหาลำโพงนะคะค่ะก็มีกระจุกกระจิกให้เก็บของได้เยอะนะคะตัวนี้วางถ้าใครใครเล่นกอล์ฟก็ได้สักสองถุง เนาะค่ะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ตามท้องเรื่องค่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการที่ว่าติดตามกันมานานมากแล้วแล้วว่า
ถูกใจมากค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ได้มาส่งมอบกันถึงที่พอจะบอกความรู้สึกหน่อยสิคะสำหรับเพื่อนๆหลายคน
ก็รู้สึกรู้สึกเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์คุณเอด้วยน่ารักมากแล้วก็เอ่อประทับใจบริในบริการค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะก็พอจะบอกเพื่อนๆหรือว่าหลายๆคนที่กำลังจะดูรถนำเข้าที่เอกจำหน่ายอยู่แนะนำ
ค่ะ ประทับใจมาก
เอ อี วาย ได้ยังไงบ้างอะคะ
คือเออเราในในความคิดเห็นส่วนตัวค่ะเราว่าทางการบริการของคุณเอนี่มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่าส่วนทางการติดต่ออะไรนี่ตอนนี้มันแพร่หลายค่ะ
แพร่หลายเขาเรียกว่า
ค่ะ
เอ Delivery เนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอ Delivery นะคะ
ถึงไหนถึงกันค่ะ
ใช่ส่งมอบรถถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะเอ่อเมื่อกี้คุณต้าเล่าให้ฟังบอกว่าแฟนเนี่ยเอ่อบอกให้โอนจองแต่คุณต้าตอนแรกคุณต้าบอกทำไมเราไม่ไปดูรถก่อนล่ะทำไมถึงโอนเงินจองล่ะแล้วแฟนแฟนคุณต้าบอกว่าไงคะ
ใช่ บอกว่าเออคุณเอนี่คือประมาณว่ากิจการใหญ่ระดับนี้นี่มีชื่อเสียงแล้ว
อ่า
อ่าเขาน่าจะแบบ บริการประทับใจอยู่แล้วค่ะ
อ่า <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่เราไม่กลัวอยู่แล้ว ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจรถนำเข้าที่เราจำหน่ายอยู่นะคะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์อะไรคะคุณเหมียว
ศูนย์สองค่ะห้าแปดเจ็ดสี่หกหกหกค่ะเบอร์มือถือศูนย์แปดหกหนึ่งหกแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ
ค่ะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า เก้าเก้า
ค่ะ
นะคะโชว์รูมเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะรามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนะคะสนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะหากแบบว่าเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยเขาช้อปปิ้งออนไลน์กันเยอะเนาะแต่การช้อปปิ้งออนไลน์นั่นหมายความว่าคุณต้องดูว่าบริษัทสิ่งที่คุณจะซื้อเนี่ยเขาต้องมีตัวตนนะคุณต้องได้รับสินค้านะเพราะเดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์มีดีและก็ไม่ดีนะคะก็คือมิจฉาชีพก็เยอะแต่ว่าถ้ามาที่เอ Auto Import นะคะรับรองได้รถส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะกับเอ Delivery ค่ะ ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านแล้วก็เดี๋ยวเอจะเดินทางลงหาดใหญ่เลยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราสอนเรื่องรถเรื่องอะไรกันเสร็จก็เดี๋ยวไปหาดใหญ่เลยต้องขอโทษลูกค้าชาวชุมพรนะคะเรามีลูกค้าเยอะจริงแต่ไปไปเยี่ยมไม่ได้จริงๆเวลาจำกัดจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะคุณเหมียวมีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆไหม
เหมียวเหรอคะ
ค่ะอ่าอ่าอวยพรคุณต้ายัง
<laughs> ก็ โอเคค่ะ ขอแม่ขออวยพรให้รถคันนี้นะคะนำพาพี่ต้าให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ
แล้วก็ขนเงินขนทองมาให้พี่ต้า
เอ๊ะนี่มันแคปชั่นคุณเอ๋นี่นะคิดเองไม่เป็นเหรอคะ
<laughs> ค่ะพี่
ลอกเมื่อกี้แน่เลย
อ้าวคุณหนึ่งค่ะสุรชาผู้จัดการไหนอวยพรคุณต้าหน่อยสิเอาแบบคิดเองค่ะ
ค่ะ
คิดเองอะครับก็
เอาอย่าก๊อปนะคะเพราะว่าคุณเอ๋โดนก๊อปมาเยอะมากแล้วค่ะไอ้คำอวยพรเนี่ย
ก็ขอให้คุณต้าค้าขายเอ่อมากขึ้นนะครับ ยอดขายมากขึ้นนะครับ แผงทุเรียนศรีนิตานะครับ ที่นี่ที่ชุมพรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเพจมาสนับสนุนลูกค้าของคุณเอ๋ด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้ซื้อรถคุณเอ๋อีกขึ้น
โอเค
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคอย่างนี้คนนี้เราเยี่ยมจริงๆอ่าใช้ได้คนนี้เยี่ยมจริงๆแต่ถ้าคุณเหมียวอะคะ
ใช่
จริงๆ
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะทุกคนวันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนขอบคุณคุณต้ามากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ